เขาก็จีบหนู เหมือนต้ออะไรอย่างเงี้ยแพรวพราว
พอเห็นเขาแล้วเออเขาก็น่ารักดีอะไรเงี้ย
คือเคยเสียใจจนแบบว่าเอออยากเลิกอยากเลิกแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าแบบเออที่เรามีปัญหาเนี่ยเป็นเพราะคนอื่นอะไรเงี้ยเราเราจะไม่เลิกกันเพราะคนอื่น ถ้าเราเลิกกันเราก็ต้องเลิกกันแบบที่เราไม่รักกัน ไม่ไม่ไม่ได้ฝันเลยค่ะ <laughs> หมายถึงว่าไม่ได้ฝันหมายถึงว่า
ชอบชอบ ชอบได้ได้ช็อตช็อตได้ฮะช็อตได้
ก็ไม่รู้อ่ะก็มันก็แปลกๆ แปลกๆโดยการที่ใช้คำนำหน้าแบบเหมือนแบบเออสามีภรรยาอะไรอย่างเงี้ยก็ยังไม่ชินแต่ก็เรียกได้ค่ะ
ซ้อมหน่อยสิ
ไม่เอา
การเจอกันครั้งแรกอยากได้ยินจากโฟมบ้างว่าเป็นยังไง moment ตอนนั้นเนี่ยเป็นยังไง
เขาก็จีบหนู ตอนเริ่มแรกก็เหมือนทำงานด้วยกันค่ะทำงานด้วยกันก็เจอกันแต่ว่าตอนแรกเออเจอกันครั้งแรกอะไม่ค่อยได้คุยกันมากเท่าไหร่เพราะหนูทำงานแบบเบื้องหลังโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เหมือนลูกสาวไงเอาว่าเป็นลูกสาวเพราะว่าเราก็
ในยุคนั้นในยุคนั้นในยุคนั้น
ในยุคนั้นก็จะมีข่าวว่านางเป็นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมองว่าเป็นลูกสาวมาตลอดค่ะจนอีกครั้งหนึ่งเจอแล้วก็เพื่อนเพื่อนอ่าเพื่อนก็จะบอกว่าไม่ใช่ละอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ลูกสาวแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยหลังจากนั้นก็เอ่อ
ยุคนั้น
ดี เอ็ม ค่ะเหมือนต้ออะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนต้อ
และจังหวะนั้นเรารู้สึกว่าแบบตกหลุมรัก
เขาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเขาตอบเก่งไหมคะ
แพรวพราวแพรวพราวแบบแบบมีคลิปลุกอะแบบเออคลิป
หมด แพรวพราวแบบว่ามีทรง
มีทรง
ติดทรงแพรวพราวแต่ติดทรง
ก็ทักหลายคนหรือเปล่า
แก้ตัวสิแก้ตัว
คือ
แก้ตัว
คือวันเนี้ยสัมภาษณ์ผมกำลังคิดอยู่ผมจะเล่าเรื่องอะไรดีวะเนี่ยเพราะว่าถ้าเกิดแบบเล่าแบบความจริงหมดเลยอะไรเงี้ยหมดเลยนะแบบสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยที่สั่งสมมาเนี่ย
ใช่
แต่ว่าคือตอนนั้นน่ะผมผมก็เหมือนกับว่าพอเห็นเขาแล้วเออเขาก็น่ารักดีอะไรเงี้ยแล้วคือผมมาเป็นคนชอบชอบลักษณะบุคลิกประมาณนี้แล้วก็ชอบเป็นคนที่แบบดู active ขยันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับด้วยแบบด้วยด้วยสิ่งที่ชอบแล้วรู้สึกเฮ้ยเขาก็น่ารักก็เลยแบบพยายามพยายามค้นหาว่าเราจะไปคุยกับเขาได้ทางไหนอะไรเงี้ยเติมเติมเต็มอ่ะ
เติมแต่เต็มบ้างไม่เต็มบ้างก็แรกๆก็อาจจะไม่ชินอะไรอย่างเงี้ยหลังๆมามันก็เหมือนแบบพอมันชินแล้วมันก็เออช่างมันเถอะอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ละในสิ่งที่แบบเออไม่ไม่จะลงใจอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ในตอนนั้นเราตอนนั้นเราเราเสียใจไหมเสียใจมากไหมคะแบบพอเจออะไรแบบนั้นอะ
เสียเสียใจแบบคือเสียใจแต่ว่าเออเขาก็จะแบบไม่ มันก็คือเคยเสียใจจนแบบว่าเอออยากเลิกอยากเลิกแล้วอะไรเงี้ยไม่อยากคุยไม่อยากอะไรแล้วเงี้ยเขาก็จะแบบไม่ยอมเลิก
ไม่คือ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 มันมีอยู่ช่วงช่วงหนึ่งครับที่แบบว่าพอเขาพอเขาเจอข่าวที่แบบว่าลบมากๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือเขาก็คือเขาไม่ได้อยู่ในแบบวงการบันเทิงแล้วการดิวด้วยกับกับคอมเมนต์ต่างๆหรือว่าแบบกระแสที่มันเข้ามาคือมันค่อนข้างหนักคือมันไม่ใช่ตัวเขาเองแบบคนรอบข้างเขาครอบครัวหรือว่าอะไรก็ตามอะไรเงี้ยผมว่าคือมันมันเป็นช่วงที่แบบหนักมากๆมากแบบมากๆเลยสำหรับเขาอะไรเงี้ยที่ที่เขาเคยเล่าคือแบบ แบบนอนร้องห่มร้องไห้แบบหลายแบบหลายวันมากๆอะไรอย่างเงี้ยจนแบบจนเราคุยกันว่าเฮ้ยหรือว่า เราแบบจะเลิกกัน แบบคือเขาบอกว่าหรือเราจะเลิกกันดีหรือเราจะแบบจบความสัมพันธ์นี้ดีเพราะว่าคือเขารู้สึกว่า คือเขาเข้าใจนะครับหมายถึงว่าเขาเข้าใจในในหน้าที่การงานแล้วก็กระแสที่เกิดขึ้นแต่เขารู้สึกว่า โอเคแต่ ในเมื่อเข้าใจแต่บางทีเขาก็รู้สึกว่ามันก็อาจจะหนักเกินไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนั้นนะผมก็บอกเขาบอกว่าบอกอะไรนะ
เขาก็บอกว่าแบบเออที่เรามีปัญหาเนี่ย เป็นเพราะคนอื่นอะไรเงี้ยเราเราจะไม่เลิกกันเพราะคนอื่นถ้าเราเลิกกันเราก็ต้องเลิกกันแบบที่เราไม่รักกัน หล่อเฉยเลย มันคิดมาได้ทีนึงก็อยากจะปล่อยอะไรอย่างเงี้ยเขาปลอบมาทีนึงเออจับต่อก็ได้
<laughs> อือฮะ
ประทับใจ ก็ถ้าหลักๆเลยเขาอาจจะคือเขาเป็นคนใจเย็นมากพอมันใจเย็นแล้วมันก็เลยทำให้ เอ่อเรื่องต่างๆอ่ะมันเบาลงจากตัวเขา เหมือนแบบเออแก้ปัญหา แล้วก็ทิ้งบ้างนะปัญหาไม่ได้แก้ตลอดแต่ว่าก็ เอ่อพยายามที่จะ รู้ว่าอ่ามันมันแก้ไม่ได้เขาก็พยายามที่จะแก้ให้เราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขาก็ไม่เคยเขาเป็นคนมองโลกในแง่ดีมากๆในแง่บวกมากๆไม่เคยคิด ไม่เคยคิดลบกับใครเลยแล้วเวลาที่เรารู้สึกไม่ดีอ่ะมันเวลาที่เขาคุยกับเราเลยมันสบายใจมันรู้สึกว่า เออเขา ใส่ใจเราทุกอย่างแบบทุกอย่างเลยอะไรเงี้ยเขาดีมาตลอดด้วยค่ะเหมือนจริงๆแล้วอ่ะเอ่อเจมเป็นคนเริ่มแบบ จากจากจากศูนย์ไปร้อยก่อนแล้วจากร้อยมาเป็นลบติดลบเลยแล้วพอติดลบปุ๊บเขาก็คือเพิ่มมาตลอดโดยที่มันไม่คะแนนเขาไม่ลงเลยอะไรอย่างเงี้ย เออ
คือผมว่า ในเรื่องของแบบความรักความสัมพันธ์อะไรเงี้ยคือด้วยระยะเวลามันมันก็มีประมาณนึงแต่ผมมันก็ผมว่ามันเหมือนทุกๆคู่อะครับคือคบกันไปทะเลาะกันไปแบบจะเลิกก็คบกันไปใหม่อะไรเงี้ยแต่ว่าคือ เอ่อโอเคถ้าเกิดเราไม่พูดถึงความรักความสัมพันธ์ผมรู้สึกว่าคือเขาเนี่ยเป็นคนที่ เป็นคนที่อยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงแบบ แบบโลกแห่งความเป็นจริงอะครับแล้วก็เขาเป็นคนไม่ได้หวานนะครับแล้วก็เป็นคนช็อตช็อตแบบนี้แหละเหมือนที่แบบที่ทุกคนเห็นณวันนี้อะไรเงี้ยแล้วผมว่าเอ่อ ปฏิกิริยาแบบแบบเนี้ยผมว่ามันก็คือมันก็ทำให้เราแบบเออมีแรงผลักดันในการที่แบบทำนั่นทำนี่ต่อไปแบบอยากอยากอยากทำทุกอย่างแบบให้มันดีขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่าผมก็รู้นะว่าสิ่งที่เขาพูดคือเขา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 มีเจตนาดีตลอดอะไรเงี้ยแต่เขาแค่เป็นคนชอบช็อตก็เลยรู้สึกว่าเออก็ เขาก็เหมือนกับเป็น เป็นเป็นสีสันที่ที่ที่มาเติมให้เราแบบแบบเต็มได้จากคนที่แบบดู เอ่อ คิดเยอะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยผมว่าพอมาเติมเสร็จผมว่ามันก็มันก็ดูกลมกล่อมดีในในในชีวิตของผมแล้วก็ชีวิตคู่ของเรา